เรื่องแต่งดอกอะครับ
อืม
ถ้า แต่งดอกแต่งลูกเนี่ยลองเอาสูตรผมก็ได้ปีนี้นะแต่ง3ครั้ง
อ๋อเลย อ๋อ
ครั้งที่1ก็คือ ดอกจนเขาเรียกว่ามะเขือพวงใหญ่
ค่ะ
มะเขือพวงใหญ่ ก่อนบานสัก10วัน มันจะเริ่มแบบมีกลิ่นหอมๆนิดนึงเนี่ยก่อนบาน10วันชุดจังหวะนั้นเนี่ยมันจะกินอาหารหมดเลย
อืม
ชุดนั้นอย่างสมมติว่าคุณหนูไว้เต็มแขนเลยนะไว้เต็มแขนเนี่ย แล้วใบสะสมเรามาใบชุด1ใบชุด2ใบชุด3เนี่ยเหมือนเรามีเสบียงอยู่3กองนะ ช่วงก่อนบาน10วันเนี่ยมันกินเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไว้สมมติว่าไว้100นะ3ถังมันก็แบ่งกัน100หมดเลยแต่ถ้าในทางกลับกันเราแต่งชุดไว้ อะอย่างสมมติว่าเราจัดจุดไว้เลยเนาะ จัดอย่างกิ่งอย่างเงี้ยเราอาจจะไว้ตรงนี้1ชุด ผมเปรียบเทียบนะ ไว้ตรงนี้1ชุดไว้ตรงนี้1ชุดไว้ตรงนี้1ชุดกิ่งหนึ่งอาจจะ3หรือ4กิ่ง3-4ชุดถ้ากิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจาก 100% ก็จะเหลือแค่ 40% เหลือคนกิน40แต่ข้าวมี3ถังเมื่อกี้มันก็กินพอ กินพอปุ๊บความสมบูรณ์เนี่ยมันจะได้ตั้งแต่ตอน เราแต่งดอกแล้ว นะครับไปแต่งอีกทีคือตอนเข้า ในส่วนของ ไข่นกกระทา ไข่นกกระทาอย่างตอนที่จัดชุดเนี่ยอาจจะมี15 20หรือ25ไม่เป็นไร แต่พอไข่นกกระทาปุ๊บเราต้องแต่งให้ขาดแล้วเหลือประมาณสัก5 ถึง 7ไม่เกินนี้ ไข่นกกระทานะ5หรือน้อยกว่านั้นยิ่งดี คือบางคนนะรอให้สลัด มันก็สลัดจริงๆ <laughs> คืออาหารไม่พอมันจะพากันร่วงเลย
สลัดเผลอๆเพื่อนเอาสวยๆลงแล้วก็สลัดหมด
ใช่ คือให้นึกอย่างนี้ว่าถ้าเราแต่งก่อนเราเป็นผู้เลือก เราเลือกได้เลยอย่างว่าออกเนี้ยเราเลือกได้เลยว่าไปปลายเราไม่เอาเราจะเอาตรงนี้ เราเป็นผู้เลือกแต่ถ้าเราแต่งช้าต้นจะเป็นคนเลือกให้เรา มันก็จะเอาตรงเนี้ยทิ้งหมดเลย <laughs> เหลือแต่ปลายๆที่เขาดึงเก่งๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือตอนก่อนบาน10วันให้แนะนำไว้เลยนะครับก่อนบาน10วันตัดให้ขาดไว้ก่อน2ไข่นกกระทาให้เหลือสัก5 ถึง 7แล้วก็ไข่ไก่ก็จะเหลือ1 ถึง 3แค่นั้นเอง1 ถึง 3แค่นี้เลย
แต่จริงๆแล้วมันเป็นร้อยอาจารย์มันก็เอาแค่3ลูกอะ
ถูกต้องคือเห็นไหมแล้วก็เนี่ยท้ายที่สุดคือเหมือนเราเลี้ยงตั้งแต่แรกอะท้ายที่สุดเราก็เอาแค่3ลูก
ทิ้ง เผลอๆอาหารมันก็หมดไปด้วยนะ
ใช่
ใช่
พอไม่พอปุ๊บ
มันเปลืองโดยใช่เหตุไง
พอไม่พอปุ๊บเป็นปัญหาคือเรานะเราต้องฉีดเยอะขึ้น
อืม
นึกสภาพเนาะตอนเราใส่ปุ๋ยเนี่ยสะสมมาจะเล็กใบชุด1ชุด2ชุด3เหมือนเรามีอาหารอยู่3ถังให้นึกอย่างนี้เลยอยากให้เข้าใจมากกว่าที่ว่าจะจำว่าจะตัดยังไงแต่ให้เข้าใจว่ามันสะสมอาหารไว้แล้วก่อนบาน10วันเนี่ยนี่จากงานวิจัยเลยนะเขาจะกินเก่งที่สุดไอตอนเล็กๆนี่ไม่เท่าไหร่
อืม
ก่อนนอนสิ
เขาถึงช่วงนั้นคือเขาถึงไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะ
อืม
จะสังเกตว่าไข่ตาปูตาปลาเหยียดตีนหนูมะเขือพวงพวกนี้เขาไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะเขาไม่จำเป็นต้องใส่เลยเพราะเขาจะกินจากพวกนี้ได้เร็ว จากทางใบเป็นหลักก่อนแล้วพอก่อนบาน10วันจังหวะนั้นแหละเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนคือหิวจัดแล้วต้องกินเพื่อจะบาน เพื่อจะปล่อยพลังให้มันบาน เพราะฉะนั้นก่อนบาน10วันเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดถ้าเราตัดชุดนั้นได้เราประหยัดปุ๋ยเกินครึ่งทั้งตัวฉีดทั้งตัวทางดินนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเราปล่อยเหมือนว่าอย่างปีนี้เราไม่ได้แต่งเลยมันก็ไอ้ที่เราใส่ไว้เท่าไหร่มันก็กินหมด ที่สะสมไว้ในดินด้วยนะสะสมไว้ในดินตั้งแต่ชุดใบเราก็สะสมไว้ชุดใบเนาะแล้วทางดินเขาก็สะสมไว้ด้วย อย่างตอนทำใบเนี่ยเอาง่ายๆเขาจะทุเรียนเขาจะมีการเปิดรากเขาไม่ได้กิน14ธาตุทีเดียวนะครับ ให้อธิบายจะได้เข้าใจด้วยกันว่า
อืมอืม
เราใส่ไป835แล้วก็มีรองเสริมรวม14ธาตุเนี่ยช่วงทำใบเขาก็จะกินแค่ไนโตรเจนกินตัวที่ใช้บำรุงใบบำรุงรากบำรุงต้น แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเก็บสะสมไว้เป็นเสบียง ในดินของเราเพราะนั้นพอเวลาจะทำดอกทำลูกไอ้พวกแคลเซียมโบรอนเนี่ยนอกจากเราฉีดเขาก็จะดึงทางดินไปด้วย เขาถึงพอ แต่ถ้าก่อนบาน10วันเราไม่ตัดมันก็จะไปเกลี้ยง
อืม
นะครับเหมือนกันมะเขือพวง จนไข่นกกระทาบางคนเขาไว้เต็มสังเกตไหมบางคนไว้10ไว้อุ้ยอาจารย์ไว้เผื่อร่วง
อืม
ความหมายคืออย่างนั้น
ส่วนมากก็จะเผื่อ
ถ้ารุ่นโบราณเขาจะไว้เผื่อร่วงแล้วก็ร่วงจริงๆ
ร่วงแล้วก็เผลอจะเหลือรุ่นอีก
ถ้าไม่ร่วงบางคนก็อีกอย่างคือเขาต้องฉีดเยอะ
มีสอง
อืม
เขาอย่างเราฉีด1เท่าอ่ะเขาต้องฉีด3รอบนะทั่วไปเนี่ยเขาจะเวลาเขาไว้เยอะๆเขาต้อง3รอบ4รอบ5รอบเนี่ย
อืม
แต่เราทำไมอย่างผู้ช่วยนี้เนี่ยเขาใช้แค่ JC Go 2แล้วก็ทางดินแค่นั้นเอง แล้วเวลาเขาเรียกว่าใบอ่อนกระแทกมาเขาก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดกดนิดหน่อยกับแมกนีเซียมกดนิดหน่อยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะลง1ใน3เลยถ้าเราแต่งได้เร็ว มันเลยบอกแต่งดอกแต่งลูกปีนี้ลองดูได้
อืม
บางคนไม่ได้เชื่อนะบางคนผมไปตราดใหม่ๆเขาไม่ได้เชื่อสูตรเราเนี่ยไม่ได้เชื่อเขาก็เลยว่าลอง2ต้น พอลอง2ต้นพอจบฤดูปุ๊บเขารู้ละ <laughs> แต่ก่อนบางคนไปปลายเนี่ยก็ไม่ตีนะ เขาจะไว้หมด แล้วกลายเป็นว่าพอไว้ปลายเนี่ยต้องมาค้ำต้องมาโยงใช่ไหมครับ
กินไปสิ
แต่ถ้าไปปลายเราตีให้เร็วยิ่งทำเริ่มแพมเราตีปุ๊บมันจะอั้นแล้วมันจะมาดันตรงนี้ มันจะมาดันตรงนี้ <laughs> ปลายนะถ้าเราตีให้เร็วนะ
แค่นี้อะเจ๊แต่ต้นนี้เขามีดอกมาแบบนี้
อืม อืม
ครับ
อ๋อ
ต้นนั้น
อ่าเขามีดอง
เขามีดอกมาแค่นี้
นี่ก้านยาวเนาะก้านยาวเนาะ
เขามีดอกมาแค่นี้
ครับก็ต้องปรับเอาครับถ้าปีไหนดอกน้อยเราก็ต้องปรับเอาก็ต้องไว้เยอะหน่อย <laughs> ไว้เท่าที่เราไว้ได้แต่ถ้าดอกเยอะเราต้องแต่งครับ อันนี้เนาะก็จะเป็น3จังหวะก่อนดอกบานไข่นกกระทาไข่ไก่
ไม่ตายจะทำใหม่ไหมจ๊ะ
โอ้ยได้พวกนี้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ
เรียนรู้เรียนรู้
เรียนรู้ไปด้วย
อันนี้เราก็ได้จากสวนใหญ่ๆนะคือไปสวนใหญ่ๆที่เขาโอ้โหเขาทำยังไงแบบ
เออเรา
1กิ่งเนี่ยเขา3ลูก4ลูกแต่ทรงเขาสวยเลย
อืม
5โลอย่างเมื่อกี้ไป5โล6โล
เออ
เข้ากล่องได้พอดี6โลก็เอาได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ราคาดีดูแลง่ายเพราะมันเป็นลูกเดียว
อืม
ฉีดยาพ่นยาอะไรก็ง่าย
หนอนก็ไม่นั่นเท่าไหร่
ที่บ้าน
เขาไม่ได้ไว้ลูกคู่เลยนะเขาลูกเดียวเลย
บ้านมีอยู่ต้นหนึ่งประมาณได้ประมาณ40,000อาจารย์ลูกประมาณ4-5 4-5
ใช่
รอ
ต้นนึงอ่ะ
ต้นใน4-5
มัน
หมื่นเลย
ฮะ
ถึงครับถึง
โอ้อืม
มันใหญ่